นิทานกริม ชาวประมงและภรรยาของเขา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชาวประมงคนหนึ่งกับภรรยาของเขาอาศัยอยู่ด้วยกันในกระท่อมโทรมๆใกล้ทะเล ทุกวันชาวประมงจะออกไปตกปลา แล้วก็ตกปลาครั้งหนึ่ง ขณะนั่งตกปลาอยู่ มองลงไปน้ำใสๆ และนั่งลง เบ็ดก็เกี่ยวลงไปอย่างก้นลึก ของทะเล พอดึงมันขึ้นมา เขาก็จับปลาลิ้นหมาได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง แล้วปลาลิ้นหมาก็พูดกับเขาว่า ฟังนะชาวประมง ข้าขอร้องท่านให้ปล่อยข้าไป ข้าไม่ใช่ปลาลิ้นหมาธรรมดา แต่เป็นเจ้าชายผู้ถูกมนต์สะกด ฆ่าข้าเสียเถิดจะเป็นประโยชน์แก่ท่าน แล้วมันจะเป็นประโยชน์อะไรแก่ท่าน ข้าคงไม่อร่อยสำหรับท่านหรอก จงปล่อยข้าลงน้ำไป เอาล่ะ เมื่อชายคนนั้นกล่าว ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีก ฉันปล่อยให้ปลารู้วิธีพูด ว่ายน้ำหนีไปไม่ได้แน่นอน และเมื่อพูดจบ เขาก็โยนมันกลับลงไปในกระแสน้ำ และปลาลิ้นหมาก็หายไปในก้นทะเลลึก ทิ้งแค่รอยขาวเลือดไว้บนหลังของเขา จากนั้นชาวประมงก็ลุกขึ้น กลับบ้านไปหาภรรยาที่กระท่อมที่ดูสกปรก สามีคะ หญิงสาวคนนั้นกล่าว วันนี้คุณจับอะไรมาได้บ้าง ไม่ ชายคนนั้นตอบ ฉันจับปลาลิ้นหมาได้ตัวหนึ่ง มันบอกว่ามันเป็นเจ้าชายถูกอาถรรพ์ ฉันเลยปล่อยมันว่ายน้ำหนีไป คุณไม่ได้ขออะไรก่อนหรอ หญิงคนนั้นถาม ไม่ ชายคนนั้นกล่าว โอ้ นี่มันแย่มาก หญิงคนนั้นพูดขึ้น มันแย่มากที่ต้องอยู่ในกระท่อมนี้ มันทั้งเหม็น สกปรก เธออยากจะขอบ้านหลังเล็กๆให้พวกเรานะ กลับไปเรียกเขาและบอกว่าพวกเราอยากได้บ้านหลังเล็กๆสักหลัง เขาต้องช่วยเราแน่ๆ โอ้ ชายคนนั้นกล่าว ทำไมฉันต้องกลับไปที่นั่นด้วยล่ะ ดูนี่สิ หญิงคนนั้นกล่าว คุณจับเขามาได้ และคุณก็ปล่อยเขาว่ายน้ำหนีไป เขาจะต้องทำแบบนั้นเพื่อพวกเราอย่างแน่นอน กลับไปเดี๋ยวนี้เลย ชายคนนั้นไม่อยากไป แต่ก็ไม่อยากขัดใจภรรยาด้วย ดังนั้นจึงกลับลงไปในทะเล และเมื่อเขาไปถึงที่นั่น มันก็ไม่มีอะไรชัดเจนอีกต่อไป มีแค่แสงสีเหลือง สีขาว เขายืนอยู่ตรงนั้นและพูดว่า ปลาลิ้นหมา ปลาลิ้นหมาในทะเล ภรรยาของฉัน ภรรยาของฉัน ไม่ต้องการ ไม่ต้องการ สิ่งที่ฉันต้องการ ปลาลิ้นหมาว่ายขึ้นมาและพูด เธอต้องการอะไรล่ะ โอ้ ชายคนนั้นกล่าว ผมจับคุณได้แล้ว ตอนนี้ภรรยาของผม น่าจะขออะไรบางอย่าง เธอไม่อยากอยู่ในกระท่อมสกปรกอีกต่อไป เธออยากมีกระท่อมเล็กๆสักหลัง กลับบ้านไป ปลาลิ้นหมาพูด เธอกินมันไปแล้ว ชายคนนั้นกลับบ้านภรรยาของเขาก็ยืนอยู่หน้ากระท่อมหลังหนึ่งซึ่งเธอก็พูดว่าเข้ามานี่สิดูสิตอนนี้มันไม่ดีขึ้นนักหรอ มีสนามหญ้าบ้านเล็กๆห้องนั่งเล่นเล็กๆที่ดูสวยงามมีห้องที่มีเตียงตั้งอยู่มีห้องครัวห้องรับประทานอาหารทุกอย่างตกแต่งอย่างสวยงามพร้อมด้วยเครื่องใช้ที่ทำจากดินบุและทองเหลืองอย่างที่ควรจะเป็นด้านนอกมีสนามหญ้าเล็กๆเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดสวนผักผลไม้ดูนี่สิหญิงคนนั้นกล่าวมันดีไหมล่ะใช่ชายคนนั้นก็ตอบแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเราจะอยู่ที่นี่กันได้สบายๆเราจะคิดดูอีกทีหญิงคนนั้นกล่าวจากนั้นพวกเขาก็กินอะไรสักอย่างและก็เข้านอนทุกอย่างราบรื่นผ่านไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วผู้หญิงคนนั้นก็พูดว่าฟังนะสามีบ้านหลังนี้เล็กเกินไปสนามหญ้ากับสวนก็เล็กเกินไปปลาลิ้นหมาน่าจะสร้างบ้านให้เราใหญ่กว่านี้ได้นะฉันอยากอยู่ในวังหินใหญ่ๆกลับไปหาปลาลิ้นหมาแล้วบอกว่าให้มันสร้างให้เราหน่อย โอ้ภรรยา ชายคนนั้นกล่าวกระท่อมนี้ก็ดีอยู่แล้วทำไมเราต้องอยากอยู่ในวังด้วยล่ะ ฉันไม่รู้ว่าทำไมหญิงคนนั้นกล่าวตอนนี้คุณไปเถอะ ปลาลิ้นหมาต้องทำได้อย่างแน่นอนเอาล่ะภรรยาปลาลิ้นหมาเพิ่งยกกระท่อมหลังนี้ให้พวกเราฉันไม่อยากกลับไปเร็วแบบนี้มันอาจทำให้ปลาลิ้นหมาโกรธก็ได้นะไปเถอะหญิงคนนั้นพูดเขาทำได้และยินดีทำไปเลย ชายคนนั้นใจก็หนักอึ้งไม่อยากไปไหนเขาพร่ำพึงว่ามันไม่ถูกต้อง แต่เขาก็ยังไปเมื่อเขามาถึงทะเลน้ำก็กลายเป็นสีม่วงสีน้ำเงินและสีเทา ที่มีความขุ่นและไม่เหมือนสีเขียวเหลืองอีกต่อไปเขายืนอยู่ตรงนั้นและกล่าวว่าปลาลิ้นหมาปลาลิ้นหมาในทะเลภรรยาของฉันภรรยาของฉัน ไม่ต้องการไม่ต้องการสิ่งที่ฉันต้องการแล้วเธอต้องการอะไรล่ะ ปลาลิ้นหมาถามโอ้ชายคนนั้นพูดอย่างเศร้าๆภรรยาของฉันอย่าอาศัยอยู่ในปราสาทหิน กลับบ้านไปเธอเธอยืนอยู่หน้าประตูแล้วปลาลิ้นหมาพูดขึ้น ชายคนนั้นเดินจากไป โดยคิดว่ากำลังจะกลับบ้านแต่เมื่อไปถึงก็พบกับปราสาทหินขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ภรรยาของเขายืนอยู่ตรงบันไดกำลังเดินเข้าไปและจับมือเขาและพูดว่าเข้ามาข้างในสิ เขาเข้าไปข้างในกับเธอภายในราชวังมีห้องโถง ทางเดินใหญ่ปูด้วยพื้นหินอ่อนข้ารับใช้มากมายเปิดประตูบานใหญ่ให้พวกเขาผนังทั้งหมดเป็นสีขาวสะอาดและประดับด้วยเพชรพลอย มีพรมที่สวยงาม ในห้องนั้นมีเก้าอี้ และโต๊ะทำงานทำจากทองคำแท้ โคมระย้าคริสตัลห้อยลงมาจากเพดาน ห้องนอนและห้องต่างๆ ปูพรม อาหารและไวน์ชั้นเลิศ ทำให้โต๊ะอาหารเต็มจนแทบจะพัง ด้านนอกราชวัง มีลานกว้าง พร้อมรถม้า คอกม้า และวัวชั้นเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีสวนอันงดงามตระการตา ประดับด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ ผลไม้นานาพันธุ์ และป่าสงวนที่ยาวนานกว่าครึ่งไมล์ มีกวางเอลฟ์ กวางกระต่ายสัตว์ทุกชนิดที่ใครๆต้องการ ตอนนี้หญิงสาวกล่าว มันไม่ดีหรอ โอ้ใช่ ชายคนนั้นกล่าว แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว จะได้อยู่ในวังอันงดงามนี้อย่างมีความสุข เราจะคิดดูก่อน หญิงคนนั้นกล่าว นอนคิดดูก่อนเถิด พวกเขาก็เข้านอน เช้ารุ่งขึ้น หญิงคนนั้นตื่นขึ้นเป็นเวลากลางวันแสกๆ จากเตียงนอน เธอมองวิวทิวทัศน์อันงดงามเบื้องหน้า สามีของเธอก็เพิ่งขยับตัว เธอใช้ข้อศอกสะกิดลำตัวของเขาและพูดว่า สามีลุกขึ้นมามองไปข้างนอกหน้าต่างสิ เราได้เป็นกษัตริย์ปกครองดินแดนทั้งหมดนี้จะเป็นยังไง โอ้ภรรยา เขากล่าว ทำไมถึงอยากจะเป็นกษัตริย์ ฉันไม่อยากเป็นกษัตริย์นะ เอาล่ะ หญิงคนนั้นกล่าวขึ้น ถึงแม้เจ้าจะไม่ตกลงเป็นกษัตริย์ แต่ข้าอยากเป็นกษัตริย์ โอ้ภรรยา ชายคนนั้นกล่าว ทำไมคุณถึงอยากเป็นกษัตริย์ล่ะ ฉันไม่อยากบอกเรื่องนี้กับเขาอีก ทำไมจะไม่ได้ล่ะ หญิงคนนั้นกล่าว ไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ ฉันต้องการจะเป็นกษัตริย์ ชายคนนั้นเสียใจเพราะภรรยาของเขาต้องการจะกลายเป็นกษัตริย์ นี่มันไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องเลย ชายคนนั้นคิดและไม่อยากกลับไป แต่เขาก็ต้องไปอยู่ดี เมื่อเขามาถึงทะเล ทะเลสาบมีสีเทาเข้ม น้ำก็ขึ้นจากเบื้องล่าง มีกลิ่นเหม็น เขายืนอยู่ตรงนั้นและพูดว่า ปลาลิ้นหมา ปลาลิ้นหมาในทะเล ภรรยาของฉัน ภรรยาของฉัน ไม่ต้องการ ไม่ต้องการสิ่งที่ฉันต้องการ แล้วเธอต้องการอะไรล่ะ ปลาลิ้นหมากล่าว โอ้ ชายคนนั้นพูดขึ้น เธออยากเป็นกษัตริย์ กลับบ้านไปเถอะ เธอกลายเป็นราชาแล้ว ปลาลิ้นหมากล่าว ชายคนนั้นกลับมาถึงบ้านและเมื่อไปถึง พระราชวังก็ใหญ่โตมโหฬารมากขึ้น มีหอคอยสูงตระหง่านและเครื่องประดับอันวิจิตรการตา มียามเฝ้าหน้าประตู มีทหาร มีกลอง มีแตรมากมาย เมื่อเขาเข้าไปข้างใน ทุกอย่างล้วนทำจากหินอ่อนและทองคำบริสุทธิ์ ผ้าคลุมกำมะหยี่และพู่ทองคำขนาดใหญ่ ทันใดนั้นประตูห้องโถงใหญ่ก็เปิดออก นั่นคือลานกว้างภรรยาของเขานั่งอยู่บนบัลลังก์สูงที่ทำด้วยทองคำและเพชรพลอย เธอสวมมงกุฎทองคำขนาดใหญ่ในมือของเธอ ถือคทาทองคำบริสุทธิ์และอัญมณีอันล้ำค่า ทั้งสองข้างของเธอมีสาวใช้ยืนเรียง แต่ละคนเตี้ยกว่า กันแค่คนละหนึ่งศีรษะ โอ้ คุณภรรยา คุณกลายเป็นกษัตริย์แล้วใช่ไหม ใช่ เธอกล่าว ตอนนี้ฉันกลายเป็นกษัตริย์แล้ว เขายืนมองดูนาง และมองดูนางอยู่ครู่หนึ่งจึงคิดว่า ภรรยาเอ๋ย ดีจริงๆ ที่เจ้าได้เป็นกษัตริย์ บัดนี้เราไม่ต้องขอสิ่งใดอีกแล้ว ไม่ค่ะสามี เธอพูดอย่างกระสับกระส่าย เวลาของฉันใกล้หมดลงแล้ว ฉันทนไม่ไหวแล้ว ไปกินปลาลิ้นหมากันเถอะ ฉันจะเป็นราชา แต่ตอนนี้ฉันต้องการจะเป็นจักรพรรดิ โอ้ ภรรยา ชายคนนั้นกล่าว ทำไมคุณถึงอยากเป็นจักรพรรดิ สามี เธอกล่าว ไปตกปลาลิ้นหมาเถอะ ฉันอยากเป็นจักรพรรดิ โอ้ ภรรยา เขากล่าว เขาไม่สามารถทำให้เธอเป็นจักรพรรดินีได้ ฉันบอกปลาลิ้นหมาให้เขาทำเช่นนั้นไม่ได้ ในอาณาจักรนี้มีจักรพรรดิเพียงองค์เดียว ปลาลิ้นหมาไม่สามารถทำให้เธอกลายเป็นจักรพรรดิได้ เขาทำอย่างนั้นไม่ได้ อะไรนะ หญิงคนนั้นพูดขึ้น ข้าเป็นกษัตริย์ ส่วนเจ้าเป็นสามีของข้า เจ้าจะไปที่นั่นไหม ไปเดี๋ยวนี้เลย ถ้าเขาสามารถแต่งตั้งข้าให้กลายเป็นกษัตริย์ได้ เขาจะต้องแต่งตั้งข้าให้ไปเป็นจักรพรรดิได้เช่นกัน ข้าอยากเป็นและจะต้องเป็นจักรพรรดิไปที่นั่นเดี๋ยวนี้เลย เขาจึงต้องไประหว่างทาง ชายผู้หวาดกลัวคิดขึ้นมาว่าเรื่องนี้ คงไม่จบลงได้ด้วยดีแน่ การขอเป็นจักรพรรดิเป็นเรื่องน่าละอาย ปลาลิ้นหมาคงเบื่อหน่ายกับเรื่องนี้แล้ว เมื่อเขามาถึงทะเล ทะเลนี้มีสีดำสนิทเดือดปุดๆจากข้างใน ลมแรงพัดผ่านจนเขาเห็นน้ำที่ขุ่นและดำ เขายืนอยู่ตรงนั้นและพูดว่า ปลาลิ้นหมา ปลาลิ้นหมาในทะเล ภรรยา ภรรยาของฉัน ไม่ต้องการ ไม่ต้องการสิ่งที่ฉันต้องการ เธอต้องการอะไรล่ะ ปลาลิ้นหมาถาม โอ้ ปลาลิ้นหมา เขากล่าว ภรรยาของฉันอยากเป็นจักรพรรดิ กลับไปเถอะ ปลาลิ้นหมาพูดขึ้น นางได้เป็นจักรพรรดิแล้ว ชายคนนั้นก็กลับบ้านเมื่อไปถึงพระราชวังทั้งหมดก็สร้างด้วยหินอ่อนขัดเงา ประดับด้วยรูปปั้นมากมายตกแต่งด้วยทองคำ เหล่าทหารยืนเรียงแถวกันอยู่นอกประตู เป่าแตรตีกลอง และภายในบ้านเหล่าขุนนางเขาและดยุคต่างๆต่างมารวมตัวกับคนรับใช้พวกเขาเปิดประตูเข้าซึ่งทำจากทองคำอันบริสุทธิ์เข้าไปข้างในภรรยาของเขาก็นั่งอยู่บนบัลลังก์ทำจากทองคำแผ่นเดียวสูงประมาณสองไมล์เธอสวมมงกุฎทองคำขนาดใหญ่สูงสามหลาประดับด้วยเพชรมากมาย มือข้างหนึ่งถือคทาอีกข้างหนึ่งถือลูกแก้วของจักรพรรดิ องครักษ์ที่ยืนอยู่ข้างๆแต่ละคนก็ตัวเล็กกว่าอีกแถวหนึ่งเริ่มจากคนที่ตัวใหญ่ที่สุดไปถึงคนที่ตัวเล็กที่สุดจนกลายเป็นคนแคระซึ่ง ตัวไม่ใหญ่ไปกว่านิ้วก้อยของฉันเลยเจ้าชายและดยุคมากมายยืนอยู่เบื้องหน้าเธอ และกล่าวว่าโอ้ภรรยาตอนนี้ท่านกลายเป็นจักรพรรดิแล้วหรือใช่เธอกล่าวฉันเป็นจักรพรรดิแล้วแล้วเขาก็หยุดมองดูนางมองดูนางอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า ภรรยาเป็นเรื่องที่ดีที่ท่านได้เป็นจักรพรรดิสามีทำไมคุณถึงยืนอยู่ตรงนั้น ตอนนี้ฉันเป็นจักรพรรดิแล้วภรรยากล่าวขึ้นฉันอยากจะเป็นพระสันตะปาปาโอ้ภรรยาเขากล่าวขึ้นผม ไม่ขอไปบอกเขาหรอกนะมันไม่เกิดผลดีอะไรเลยมันมากเกินไปแล้วปลาลิ้นหมาไม่สามารถทำให้คุณเป็นพระสันตะปาปาได้สามีนี่มันเรื่องไร้สาระสิ้นดีเธอกล่าวขึ้นถ้าเขาทำให้ฉันเป็นจักรพรรดินีได้เขาก็ทำให้ฉันเป็นพระสันตะปาปาได้เช่นกันไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ ฉันเป็นจักรพรรดิและคุณคือสามีของฉันคุณจะไปไหมชายหวาดกลัวก็จากไปเขารู้สึกคลื่นไส้ไปทั่วร่างเข่าและขาของเขาพัดแรงเหนือแผ่นดินเมฆลอยผ่านราวกับความมืดในยามราตรีมาเยือนใบไม้ปลิดปลิวไสวจากต้นไม้น้ำค้างก็เดือดพล่านเมื่อซัดเข้าฝั่ง ในระยะไกลที่เขามองเห็น เห็นเรือหลายลำส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือขณะที่มันโคลงเคงราวกับมันหมุนไปตามคลื่นมีแสงสีฟ้าจางๆลอยอยู่กลางทะเลทุกด้านกลายเป็นแสงสีแดงราวกับพายุคึกคะนองอันน่าสะพรึงกลัวเขายืนอยู่ตรงนั้นด้วยความสิ้นหวังและกล่าวว่า ปลาลิ้นหมาปลาลิ้นหมาในทะเลภรรยาของฉันภรรยาของฉันไม่ต้องการไม่ต้องการสิ่งที่ฉันต้องการ แล้วเธอต้องการอะไรล่ะ โอ้ชายคนนั้นกล่าวเธออยากเป็นพระสันตะปาปากลับไปบ้านเถิดปาลิ้นหมาพูดเธอได้เป็นพระสันตะปาปาแล้ว เขายืนมองเธออยู่ตรงนั้นแล้วก็มองดูเธอดูเหมือนพระอาทิตย์ที่ส่องสว่างและมองดูเธออยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าภรรยาดีจริงๆที่ท่านได้เป็นพระสันตะปาปาเธอนิ่งแข็งราวกับต้นไม้ไม่ขยับเขยื้อนหรือไหวเลย สิ่งที่พระองค์ทรงตรัสภรรยาพึงพอใจหรือไม่บัดนี้ได้กลายเป็นพระสันตะปาปาแล้วไม่มีอะไรอีกแล้วที่เจ้าต้องการใช่หรือไม่ ฉันต้องคิดเรื่องนั้น ผู้หญิงคนนั้นกล่าวขึ้น จากนั้นทั้งคู่ก็เข้านอน เธอยังไม่พอใจ ความปรารถนาของเธอไม่ยอมให้เธอหลับ เธอคิดเรื่องนั้นว่าเธอจะเป็นอะไรต่อ ชายคนนั้นนอนหลับอย่างสบาย เขาวิ่งมาตลอดทั้งวัน แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่สามารถนอนหลับได้เลย เธอพลิกตัวไปมาตลอดทั้งคืน เฝ้าคิดอยู่เสมอว่า เธอสามารถเป็นอะไรได้อีก แต่เธอก็ไม่สามารถนึกถึงสิ่งใดได้เลย ดวงตะวันกำลังจะขึ้นแล้ว เมื่อเธอเห็นพระอาทิตย์กำลังขึ้น เธอลุกขึ้นจากเตียงเฝ้ามองดูดวงอาทิตย์ที่ผ่านหน้าต่าง อ๋อ เธอคิด ฉันจะสามารถทำให้ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ไม่ขึ้นได้หรือไม่ สามี เธอกล่าว ใช้ศอกจิ้มที่ซี่โครงของเขาตื่นได้แล้ว กลับไปหาปลาลิ้นหมาซะ ฉันอยากเป็นเหมือนพระเจ้า ชายคนนั้นยังคงหลับสนิท ตกใจจนตกเตียง เขาคิดว่าเข้าใจผิด จึงขยี้ตาและพูดขึ้นว่า ภรรยา คุณพูดอะไรน่ะ สามีเอ๋ย นางกล่าวขึ้น ฉันทนไม่ได้เมื่อเห็นดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ขึ้น ฉันไม่สามารถทำให้พวกมันขึ้นได้ ฉันไม่มีความสุขแม้แต่ชั่วโมงเดียว จนกว่าฉันจะสามารถทำให้มันขึ้นได้ เธอจ้องมองเขาด้วยสายตาที่สยดสยอง และสั่นสะท้าน ไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ ฉันอยากเป็นเหมือนกับพระเจ้า โอ้ ภรรยาจ๋า สามีพูดขึ้น เขาคุกเข่าต่อหน้าเธอ ปลาลิ้นหมาทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก เขาสามารถแต่งตั้งเธอให้เป็นจักรพรรดิได้ เป็นพระสันตะปาปาได้ แต่ข้าขอร้องท่าน ขอให้ท่านพอใจกับสถานะที่ท่านมีตอนนี้ ในสถานะของพระสันตะปาปาต่อไป ความโกรธครอบงำเธอ ผมของเธอพลิ้วไสวไปทั่วศีรษะ เธอฉีกท่อนบนของเธอออก เธอเตะเขาด้วยเท้าและตะโกนว่า ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันทนไม่ไหวแล้ว ไปเดี๋ยวนี้ เขาวิ่งใส่กางเกงและวิ่งออกไปเหมือนคนบ้า ข้างนอกพายุโหมกระหน่ำจนแทบยืนไม่ไหว บ้านเรือนและต้นไม้ก็ปลิว ภูเขาสั่นสะเทือน ก้อนหินก็กลิ้งลงมาจากหน้าผา ตกลงมาในท้องทะเล ท้องฟ้าก็มืดราวกับน้ำมัน ท้องฟ้าร้องและมีฟ้าแลบ ในทะเลมีคลื่นใหญ่สีดำขนาดสูง เท่ากับหอคอยโบสถ์โบราณ ปกคลุมไปด้วยฟองสีขาวโพลน ปลาลิ้นหมา ปลาลิ้นหมาในทะเล ภรรยาของฉัน ภรรยาของฉัน ไม่ต้องการ ไม่ต้องการสิ่งที่ฉันต้องการ แล้วเธอต้องการอะไรล่ะ ปลาลิ้นหมาถาม โอ้ เขากล่าว เธออยากเป็นพระเจ้า กลับไปเถอะ นั่งอยู่ในกระท่อมสกปรกของเธอ